อุ้ยที่ตะขาบ ไป ขาบแม่งเยอะ เข้าบ้านนะเข้าบ้านได้ได้ แม่งติด
ยังยังไม่เสร็จเหรอพี่
ยังไม่เสร็จเลย
ต้องมาช่วยกัน
ที่มันจะเสร็จนี่คือว่า เราอ่ะพูดตรงๆเลยไม่มีเงินจ่ายค่าแรงช่างมันเลยหยุด ตอนนี้มันติดค่าแรงช่างอยู่เยอะมันหยุดเราก็เลยต้องทำกันเองทำกับหลาน
อืม
เพราะว่าถมดินเข้าไปอะไรไปแต่ถ้าเรื่องไอ้ ก่อปูนฉาบปูนเนี่ยเราก็ทำไม่ได้ เพราะเราไม่เป็นไงก็ต้องรอมัน
อืม
อ่าเดี๋ยว
เราทำเมื่อที่ทำ
ทำได้
อะไรทำได้ไปก่อน
ถ้ามันไม่ฝนไม่ตกน้ำไม่ท่วมมันก็จะไม่ทำเพราะว่าที่ที่ทำเนี่ยคือหมามันจะลุยน้ำอยู่ข้างหลังนู่น แล้วตอนนี้หมานะป่วยตายไปยี่สิบตัวแล้วจากการที่แช่น้ำ
เอาไปสร้างบ้านให้หมา โควิดต้องดูแลตัวเองด้วย
นั่งมาหมดแล้วปวดหลังปวดเอวหมดเลยเพราะว่า ให้อาหารข้างหลังมันอยู่ นี่ดุหมาดุข้างหลัง ดุ
อ๋อมันมีชุดดุกับชุดไม่ดุ
เออชุดดุข้างหลังปางแก้วดุ
อ๋อ
มันโดดกัดเลยไม่เห่าพวกนั้น มานี่มานี่เร็ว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 อ่ะ อ่ะมา มานี้มานี้ เอ้ยมานี่มามานี่เร็ว เร็วเร็วเร็วมาโชเล่มาโชเล่มาเร็วเร็วเร็วอ่ะรวมตัวรวมตัว รวมตัวออกทีวีเร็วเร็วครับมา อ่ะโชเล่อ่ะเร็ว หนี มาเร็ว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  เฮ้ย น้ำมือข้าไปเข้าบ้านเร็ว มาเร็วไอ้ ใส่เดินมาลุกเร็วเข้าบ้านเร็วลงเดินมาอีกตัวข้างหลัง
โอ้นี่ต้องอุ้มมันเข้าอย่างนี้เลยเหรอ
เออมันต้องอุ้มเลยไม่อุ้มมันก็มันไม่ยอมเข้ามัน มันไปทางนู้นมันโดนตัวใหญ่กัดไงมันกลัว นี่แหละถ้ามันน้ำไม่ท่วมก็ไม่ได้ทำหลังคา ยายว่างก็ร่วมทำหลังคา แต่ยังไม่เสร็จหรอกเพราะว่า ยังไม่มีเงินจ่ายค่าแรงช่าง ต้องค่อยๆทำไป ลำบากตอนที่ฝนคือว่าเราไม่มียี่สิบตัวแล้วคือเขาป่วยบางทีเราไปเห็นเนี่ยมันก็ตายแล้วมันไม่กล้าเข้ามาเพราะข้างในมันมีหมาหดอยู่พอมันหดอ่ะปกติเขาจะนอนอยู่ตรงนี้ไงตอนนี้น้ำท่วมเขาไม่ไปนู่นพอไปหลังก็เจอพวกนั้นแล้ว มันตกแล้วเราจับเขาไม่ได้ หนีเรา อุ้ย หัวชน อ่าอย่ากัดน้องนะห้ามกัดน้องอย่ากัดน้อง อย่ากัดน้อง ก็เปิดให้นี่เริ่มเดินมาแล้วเปิดมาหน่อย ไปซ้ายมาเร็ว โอ้น้ำน้ำ นี่ไป มานะ ได้มา
ครับพี่
อ่ะตอนนี้ก็ตลกบ้าหมาต๊ะติ๊งโหน่งก็ลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าฝนยังตกอยู่ทุกวันมันยังไม่หาย พอยุบยุบไปก็ขึ้นมาอีกเนี่ยก็เป็นน้ำเน่าน้ำอะไรมาก็วิ่งเราต้องคอยจับมันเข้ามาเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จมน้ำตายไปมั่งป่วยมั่งยี่สิบตัวแล้วนะฮะแล้วก็สงสารมันก็เลยทำหลังคา นะฮะกู้หนี้ยืมสินมาบ้างนะฮะแล้วก็พอดี แฟนถูกหวยบ้างเอาเงินพ่อตาแม่ยายมาบ้างก็ร่วมทำหลังคา แต่ยังไม่เสร็จหรอกเพราะว่า ยังไม่มีเงินจ่ายค่าแรงช่างมันก็หยุดไปก่อน เนี่ยมันก็เริ่มเสร็จละเหลือนิดๆหน่อยๆ
ไม่มีเงินจ่ายค่าแรงช่างเลยต้องทำเองด้วยใช่ไหม
ใช่ทำเองหมดเนี่ยทำกับหลานช่วยจ้างช่างมาสองสามคน วันละห้าร้อยบาทก็จ้างเข้าไปแต่ว่ามันก็ทำนานเดี๋ยวเสร็จสิบกว่าวันแล้วยี่สิบกว่าวันไม่เสร็จเนี่ย
อืม
เราก็ ต้องค่อยๆทำไป
ครับ
ลำบากตอนที่ฝนตกนี่แหละแล้วตอนนี้ถ้าเกิดเราทำเสร็จแล้วหมาที่มันลุยอยู่ในน้ำเนี่ยเราก็จะเราก็ขึ้นมาอยู่บนบ้านแต่ที่เราลำบากมากคือเราเครียดตอนนี้คือว่าเราไม่มี ไม่มีเงินซื้ออาหารให้เขากินนะเพราะหมามันก็เยอะแล้วก็อาหารมันก็กิน อย่างตอนนี้มีอาหารเม็ดอยู่อาหารเม็ดเฉยๆเนี่ยเขาไม่กินแล้วเพราะว่าเขาเหมือนเบื่อเราต้องมีไอ้ปลากระป๋อง อาหารกระป๋องเนี่ยเขากินเขาถึงกินสิ่งที่เราอยากได้เราก็อยากได้อาหารกระป๋องของหมาหรือว่าปลากระป๋องเนี่ยมามาผสมกับอาหารเม็ดเนี่ยเขาก็จะกิน ก็ฝากคนใจดีมีเมตตานะร่วมบริจาค อ่าปลากระป๋องหรือว่าอาหารกระป๋องให้กับที่บ้านตลกบ้าหมาได้เรายังต้องการอยู่ตอนนี้ก็มีคนเอาหมามาให้อยู่เรื่อยๆเมื่อสองวันก่อน